พระคาถาพระเจ้าเปิดโลก เปิดประตูดวงรับโชครับทรัพย์ เจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัย พระคาถามงคลที่นิยมใช้ในการสวดบริกรรมเมื่อจะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆเริ่มงานใหม่เริ่มทำกิจการใหม่ หรือจะใช้สวดภาวนาตอนจะเปิดร้านหรือกำลังจะเดินทางไปทำงานไปพบปะผู้คนทั้งหลาย พุทธคุณของพระคาถาจะช่วยดลบันดาลให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภไปที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งร้ายสิ่งไม่ดีทั้งหลายท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยักษ์ที่สุด พระคาถาพระเจ้าเปิดโลกบทนี้นิยมใช้ในการมงคลเป็นปฐมฤกษ์เริ่มงานต่างๆเช่น จุดเทียนชัยเปิดร้านค้าเริ่มงานมงคลเป็นต้น พระคาถาพระเจ้าเปิดโลกจะทำให้งานที่เป็นมงคลนั้นๆเป็นงานที่สมบูรณ์พูนผลเรียบร้อยราบรื่นไม่มีเพศภัยมาราวี และยังจะได้เปิดรับแสงสว่างทำให้มีความรอบรู้ในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอีกด้วย